ก็โอเคก็ต้องกราบสวัสดีนะครับผมก็เรามาพบกันเช่นเคยนะครับผมก็หลังจากที่เราไม่ได้เล่น เกมมาเป็นเวลาหลายเดือนเลยนะครับก็ห่างหายกันไปนานในการทำ YouTube นะก็ ที่ห่างหายไปเพราะว่า ไม่มีเวลาทำแล้วก็ติดเรียนแล้วก็ขี้เกียจไปด้วยนิดนึงนะครับผมก็วันนี้ มาทำคลิปให้หายคิดถึงกันคงไม่มีใครคิดถึงหรอกเนาะเออ ก็วันนี้เรามาเล่นเกม rov กันนะผมส่วนไหมครับก็ต้องรอไปอีกเพราะว่า มันอยู่ในอีกเครื่องหนึ่งเพราะว่า มันพังไปแล้วโอเค ก็ วันนี้เรามาเล่น rov กับเพื่อนนะผม เดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงเพื่อนผมนะ
สวัสดีครับผมชื่อบีบีนะครับ
ยี ก็โอเคนะผมก็ เดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันนะผมก็อันนี้เล่นแรงนะเดี๋ยวผมจะกดไปเลยนะครับผมก็เปิดคลิปมานานละหนึ่งนาทีกว่าเนี่ยโอเค
A few inches later.
วี
บี ว่า
แบนแก๊กแบนแก๊ก
แบนแก๊กแบนแก๊ก ได้เลยได้เลย
เดี๋ยวดูเกมไปดูเกมไป
เดี๋ยวดูเกมไปดูเกมไป
เสียงอาจจะสะท้อนนะครับผมก็ขออภัย เอาอันนี้ไปในสูงกว่า
เอาไม่ได้เลยไม่ได้เอาเลยเอาเลยครับ
โอเค ก็ถ้ามีเสียงรบเสียงรบกวนก็ขออภัยนะครับผมโอเค
Prepare to engage.
เรียบร้อยฮะเพื่อนผมหลุดไปแล้ว เอาเรื่องดิ อุ้ยเยี่ยมันจะตาย
อุ้ยเข้าไป เอ็นดอร์ไม่จะตายแล้ว
เกมนี้ อาจจะดูยาวนาน
Defeated.
เกือบตายนั้นน่ะ ถ้าผมไม่มี skill นี้ผมตายน่ะ เฮดช็อต
An ally has been defeated.
ไหวไหมเนี่ย จะตายแล้วนะมีบนอ่ะ
รู้สึกว่าเกมนี้จะมีอาถรรพ์
ว่าเกมนี้จะมี มันไม่น่าโดนแล้ว
เฮ้ยเอเลนดอร์ เฮดช็อต
เนี่ยเนี่ยในพุ่มหญ้าในพุ่มหญ้า
ไม่ไหวเรื่องไม่มีเรื่องไม่มี อะไรครับเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ปั๊บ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 แล้วตอนนึงไอ้เหี้ยมึงดูหาพ่อมึงอะ
Ally has been defeated.
อุ้ย เรียบร้อย เฮ้ย โอ้ย กูตาย อืมเอาดิเพื่อนเอาดิเพื่อน โอ้โหเลื่อนรถโคตรเยอะเลยนั่นน่ะ
โอ้โห
เสียโก้เซียวเซียน วันนี้คือวันตายของเจ้า โอหังแน่จริงก็เข้ามา
แตกเหี้ยคนแรกอะ ป้อมแตก